ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri ยัยตัวแสบสุดที่รัก ตอนที่ 22 เป็นที่รักกันจริงๆ ธารมั่นใจเหรอคะ ว่าอยากเป็นที่รักของหนูรินจริงๆรสรินเอ่ยถามอย่างชั่งใจ ก่อนหลุบตาหลบสายตาที่จ้องมองมาด้วยแววหวานหยด หัวใจดวงน้อยเต้นระรัวยามรู้สึกว้ามไหว ถ้าหากไม่คิดเข้าข้างตัวเองจนเกินไป เธอสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงเช่นเดียวกัน ผ่านทรวงอกนุ่มที่บดเบียดทรวงอกอวบ แล้วหนูรินล่ะ มั่นใจไหมที่จะให้ธารเป็นที่รักของหนูริน ธัญการเอ่ยถามกลับ สายตาลุบต่ำมองเปลือกตากลมโตที่กระพริบทีๆราวเจ้าของกำลังเก็บข่มอารมณ์เช่นเดียวกันกับเธอ ธารต้องตามใจหนูรินทุกอย่างนะคะ หนูรินเป็นคนหนูเอาแต่ใจ ขี้โวยวาย รสรินย้ำเตือนความจำหวังให้เขาได้ยั้งคิด แต่หญิงสาวก็แทบควบคุมสติไม่อยู่ เพราะสายตาสบเข้ากับริมฝีปากอิ่มที่คลี่ยิ้มแทบจะทันทีที่เธอพูดจบ แถมยังขยับเอื้อนเอ่ยประโยคชนิดที่ทำให้คนตัวเล็กกว่าต้องเงยหน้าขึ้นมองสบตา ธารก็เอาแต่ใจ หนูรินก็ต้องห้ามขัดใจธารเหมือนกัน ธัญการจับจ้องดวงตาคู่งามที่เหลือบขึ้นมามองสบตาเธอด้วยแวววูบไหว ไม่เห็นจะต่างจากที่เป็นเพื่อนกันตรงไหนนี่คะ รสรินเอ่ยท้วงติงในสิ่งที่ได้ยิน หากเขาห้ามไม่ให้เธอเอาแต่ใจ เธอพอทำได้ แต่นี่ห้ามไม่ให้เธอขัดใจเขา มันน่าหวาดหวั่นเสียจนเธอไม่กล้ารับปาก ถ้าหากเขาคิดจะทำอะไรต่อมีอะไรเธอ แล้วเธอจะขัดเขาได้ยังไงเล่า ช่างพูดจาได้กำกวม แถมยังเอื้อประโยชน์ต่อตัวเอง ชนิดที่เรียกว่ามีแต่เธอที่เสียเปรียบ ต่างสิคะ ถ้าเราเป็นที่รักกันจริงๆ ธารก็ตามใจหนูริน ส่วนหนูรินก็ตามใจธาร เราก็ไม่ต้องมาทะเลาะกัน เพราะไม่มีใครยอมใคร แบบที่ผ่านมาไงคะ ที่รัก ธัญการเอ่ยตอบ พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่ผุดพลาย ระบายทั่วใบหน้าเรียวคม ช่างเป็นรอยยิ้มที่ร้ายเหลือในความรู้สึกของโรสริน งั้นธารพิสูจน์ให้หนูรินดูก่อนได้ไหมคะ ว่าธารจะตามใจหนูรินได้จริงๆ รสรินเอ่ยตั้งเงื่อนไขก่อนจะส่งยิ้มให้ พร้อมกับสายตาเจ้าเล่ห์ไม่แพ้กัน งั้นหนูรินก็ต้องพิสูจน์ให้ธารเห็นด้วยนะคะ ที่รัก ว่าหนูรินจะตามใจธารได้จริงๆ เหมือนที่ธารตามใจหนูริน ธัญการต่อรองอย่างไว้เชิง ไม่ยอมโอนอ่อนให้โดยง่าย หนูรินอยากกินปู เอาปูตัวโตๆนะคะ รสรินเอ่ยบอก พร้อมส่งยิ้มออดอ้อนแทนคำตอบตกลงตามเงื่อนไข ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปกินปู ขอธารเติมกำลังใจหน่อยนะคะ ธัญการทอดสายตาหวานหยดมองตอบ ขณะรับคำตามคำขอ เพียงจบประโยคใบหน้าเรียวคมก็เบี่ยงเพียงนิดก่อนจรดริมฝีปากอิ่มทาบทับกลีบปากนุ่มนิ่มที่ขยับจะทักท้วงจุมพิษหนักหน่วงในตอนแรกเปลี่ยนเป็นจุมพิษอ้อยอิงหวานล้ำเราต้องการย้ำให้รู้ว่าต้องการเติมกำลังใจอย่างแท้จริงกลีบปากอวบสันดริกยามเผยอแย้มรองรับจุมพิษออดอ้อนปลายลิ้นร้อนก็หวัดรัดร้อยปลายลิ้นเล็กที่ตอบรับอย่างกล้ากลัวอาการสนองตอบแบบไร้เดียงสากระตุ้นให้เลือดคาสโนวีซาบซ่านไปทั้งกาย ทำยังไงคะที่รักเราถึงจะได้เลื่อนขั้นจากเด็กประถมฝึกหัดสักที ธัญการเอ่ยหยอกเย้าเมื่อปล่อยกลีบปากนุ่มนิ่มให้เป็นอิสระถ้าหากเธอไม่หยุดยั้งมีหวังจะคงได้กินร่างน้อยในอ้อมกอดแทนกินปูอย่างแน่นอนแต่ช่างน่าแปลกใจทั้งที่รุ่มร้อนไปทั้งกายเธอกลับยับยั้งความต้องการปลดปล่อยความใคร่ได้อย่างไม่ลังเล แต่เด็กประถมฝึกหัดก็ถูกเด็กมหาลัยขโมยจูบไปตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรอคะ รสรินเอ่ยโต้กลับแล้วก็แทบกัดลิ้นตัวเองเพราะไม่คาดคิดว่าตัวเองจะก้ากันถึงเพียงนี้ ใบหน้างามก้มงุดซุกซบกับเนินอกนุ่มปิดซ่อนความเขินอาย ว่ายังไงนะคะ ไหนเงยหน้าขึ้นมาพูดใหม่อีกทีสิคะ คนเก่งเขาไม่หลบหน้ากันหรอกนะที่รัก ธัญการเอ่ยถามด้วยเสียงกลัวหัวเราะ ร่างสูงพยายามดันร่างระหงออกห่างเพื่อมองหน้าเจ้าของวาจาแสนกล้านั้นได้ถนัดตาแต่เรียวแขนเล็กกับรัดรึงรอบเอวเธอแน่นไม่ยอมปล่อยทั้งยังใบหน้างดงามที่แนบซบกับอกนุ่มไม่ยอมถอยห่างเช่นเดียวกัน กอดทานแน่นอย่างนี้งั้นเราเปลี่ยนจากไปกินปูมาทำอย่างอื่นแทนกันแล้วกันนะคะที่รัก ธัญการเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าฝ่ามือเรียวลูบไล้แผ่นหลังบอบบางเรื่อยลงไปหยุดอยู่ตรงเอวคอดก่อนจะค่อยๆเคลื่อนต่ำลงไปคลึงเคล้าสะโพกกลมกลึง ทานจะทำอะไรคะ รสรินอุทานตกใจเมื่อสัมผัสได้ถึงความร้อนจากฝ่ามือที่จู่โจมลูบไล้แผ่นหลังและคลึงเคล้าส่วนโค้งของสะโพกมนหญิงสาวผวาผละออกจากร่างสูงทันทีสองเท้าเล็กก้าวขยับจะถอยห่างแต่ทว่าเรียวแขนแข็งแรงกลับว่องไวกว่าคว้าร่างบางระหงเข้าหาอ้อมกอดอุ่นอีกครั้ง อย่าค่ะไหนว่าจะพาไปกินปูไงคะ รสรินรีบร้องห้ามเสียงหลงทั้งยกมือน้อยขึ้นมากางกั้นริมฝีปากร้อนที่ทำท่าจะทาบทับกลีบปากนุ่มอีกหน ชักไม่อยากไปแล้วสิคะที่รัก ท่านอยากกินอย่างอื่นมากกว่า ธัญการเอ่ยออดอ้อนขณะไล่งับปลายนิ้วเรียวที่ปิดกั้นไม่ให้เธอฝากจุมพิษหวานล้ำที่กลีบปากนุ่มนิ่ม ขี้โกงนี่คะ รสรินรีบดึงมือหนีแล้วแกล้งทำสีหน้างอง้ำกลบเกลื่อนความหวามไหว งอนหรือเปล่าเนี่ยไหนขอดูหน้าคนงอนหน่อยสิคะ ธัญการใช้ปลายนิ้วเรียวเชยคางมนให้หญิงสาวแงนเงยหน้าขึ้นสบตาเมื่อเห็นอาการก้มหน้าแสดงทีท่ากระเงากระงอด ไหนทานบอกจะตามใจหนูรินไงคะ รสรินยอมเงยหน้าขึ้นสบตาร่างสูงแต่โดยดีแต่ไม่วายเอ่ยวาจาแสนงอน ก็ตามใจไงคะ แต่ตอนนี้ท่านขอตามใจตัวเองอีกนิดนะคะ ที่รัก ธัญการเอ่ยตอบขณะโน้มใบหน้าเข้าหาใบหน้างามที่แง้นเงยสบตาเธอ และเร็วเกินกว่าที่คนในอ้อมกอดจะทันได้ตั้งตัวริมฝีปากร้อนก็จะหลดจุมพิษลงบนกลีบปากอวบแนบแน่น เป็นอีกครั้งที่ธัญการมอบจุมพิษอันหวานล้ำให้คนในอ้อมกอดที่ยอมโอนอ่อนให้แต่โดยดีรสรินรู้ดีว่าเปล่าประโยชน์ที่เธอจะขัดขืนเพราะท้ายที่สุดเขาก็จุดไฟปรารถนาที่เกาะกุมหัวใจให้หวามไหวซาบซ่านทรมานไปกับสัมผัสนุ่มนวลที่ชวนให้ใจสั่นพริ้วหญิงสาวสอดปลายนิ้วเล็กๆขยุ่มกลุ่มผมนุ่มลื่นราวกับเส้นไหมของหญิงสาวร่างสูงที่เธอรักจนหมดใจยามที่ปลายลิ้นร้อนหลากไหลกลีบปากนุ่มไปมาแล้วชอนไฉซุกไซไปทั่วทุกตารางนิ้วในโพรงปากนุ่มดูดดื่มซึมซับความหอมหวานราวกับโหยหามานานแสนนาน ไหนบอกจะพาไปกินปูไงคะพามาที่นี่ทำไม รสรินเอ่ยถามด้วยความแปลกใจเมื่อจุดหมายปลายทางที่ธัญการบอกจะพาไปกินปูกลายมาเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแทนร้านอาหารสุดหรูหรือไม่ก็ร้านอาหารริมทะเลที่ใดที่หนึ่งที่เคยไปด้วยกันหญิงสาวเริ่มมีสีหน้ายุ่งเหยิงอย่างเงางอน อย่าเพิ่งทำหน้างอนสิคะ นะคะ ที่ทานพามาที่นี่ก็เพราะพามาซื้อปู วันนี้ทานจะโชว์ฝีมือทำอาหารให้ที่รักทานไงคะ ธัญการก้มลงกระซิบใกล้ๆเมื่อเห็นอีกฝ่ายออกอาการงอนอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่า มันจะทานแน่ๆหรอคะทาน รสรินเงยหน้าขึ้นมองคนตัวสูงกว่าด้วยดวงตาที่เบิกกว้างอย่างทึ่งในคำตอบของหญิงสาวร่างสูงแต่ก็อดที่จะรู้สึกหวาดหวั่นกับประโยคที่ว่า จะโชว์ฝีมือทำอาหารให้ที่รักทานไงคะ ฟังดูแล้วเธอช่างเป็นหญิงสาวที่โชคดีที่มีคนที่ชอบมาทำอาหารจานโปรดให้ชิมแต่เพราะยังไม่รู้รสมือคนทำว่ารสชาติจะอร่อยล้ำหรือต้องฝืนกล้ำกลืนนี่สิน่าคิด นี่ดูถูกกันเกินไปแล้วนะ ทานไม่ได้เป็นเด็กประถมฝึกหัดเหมือนใครบางคนแถวนี้นะคะ ธัญการยิ้มขำกับอากาศที่แสดงออกอย่างชัดเจนของอีกฝ่ายว่าไม่มั่นใจในฝีมือของเธอ ฝ่ามือเรียวจับศีรษะสวยโยกคลอนอย่างเข็นเขี้ยวก่อนจะแอบแซวให้อีกฝ่ายได้อายเล่น ชิใครเขาจะเป็นเด็กมหาลัยเหมือนคนแถวนี้ล่ะคะทาน รสรินตวัดสายตาส่งค้อนให้เมื่อได้ยินคำว่าเด็กประถมฝึกหัดที่เขาช่างสรรหามาเปรียบเทียบ โอ้โอไปเลือกปูกันดีกว่านะคะมาซื้อเองแบบนี้ดีออกหนูรินจะได้เลือกปูตัวโตๆตามใจชอบไงคะ ธัญการรีบออดอ้อนเอาใจเมื่อเห็นสายตากับใบหน้าแสนงอนตกลงเธอกลายเป็นคนช่างออดอ้อนไปตั้งแต่ตอนไหนเธอเองก็ไม่แน่ใจ รอเดี๋ยวนะคะ โรสรินยังดึงดันไม่ยอมเดินตามร่างสูงที่ออกเดินนำหน้าพร้อมใช้มือเรียวจับจูงมือน้อยให้เดินตามธัญการหันมาเลิกคิ้วมองเมื่อได้ยินคำท้วงอย่างสงสัยแล้วหญิงสาวร่างสูงก็แทบหัวใจวายเมื่ออีกฝ่ายสลัดมือออกจากการเกาะกลุ่มวิ่งเข้าไปหาสาวหล่อหน้าตาดีคนหนึ่งที่เดินสวนมาแล้วเอ่ยวาจาที่เธออยากเป็นบ้าซะให้รู้แล้วรู้รอด พี่คะขอโทษนะคะพี่ช่วยจูบหนูหน่อยได้ไหมคะ นะคะแฟนหนูเขาหาว่าหนูจูบเหมือนเด็กประถมฝึกหัดหนูอยากรู้ว่าจูบของหนูมันเหมือนเด็กประถมฝึกหัดจริงๆไหมนะคะพี่จูบนิดเดียวเอง